หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้ะ อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
ตลาด สู่ฝันที่วาดจนถึงเส้นชัย แต่มื้อนี้ลูกก็ทำได้ ขอบคุณจากใจคนอยู่เบื้องหลัง ย้อนคำดูหมิ่น หนูก็เลยดิ้น มาฮอดวงใหญ่ ทั้งหัวหน้าเพิ่นก็ดีหลาย รับหนูเอาไว้ป้อนเพลงให้ดัง บ่คิดบ่ฝันนับจากมื้อนั้น เปลี่ยนไปหลายอย่าง ซื้อดินอยู่เฮือนก็ได้สร้าง เป็นบุญของนางได้มี FC
หนูเคยคิดบ่นี่ว่าหนูสิดัง หนูสิจั่งซี้
หนูบ่ได้คิด แต่หนูเข้ามานี่หนูบ่ได้คิดหยังเลย หนูคิดว่าจะได้มีงานเฮ็ดส่ำนี้
ดีใจบ่ คิดว่าพ่อโจสิเอาบ่เอา มาแรกๆ เลยที่หนูมาสมัครอะ
บ่รับ หนูก็สิลำลำซิ่งต่อ
อ๋อ
ลำซิ่งธรรมดาเอาไป
ถือว่าเป็นบุญ
ความคิดไว วาสนาหลาย
เป็นบุญวา
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนะฮันเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที มาชังกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า สวัสดีค่ะ น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นลูกร่วมบ้านเป็นหลานร่วมกระถางกันแล้วกันค่ะ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้ฮักโดนๆ เด้อค่ะ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนะฮันเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเว็นจ้า
ลางเทื่อเบิ่งยามมื้อคืน จักสิว่าบ้าบ่บ้าเนาะ ตี 1 ตี 2 กัน อันนี้มาแต่ตอนช่วงใหม่ๆ ข้อยไห้ซุมื้อซุมื้อ จะว่าเรื่องราวอีหยัง ข้อยก็ไห้ของข้อยซุมื้อ
แม่นบ่แม่
เออ ข้อยคิดเดือดต้นคิดฮอดไปจั่งซี้นะ
ค่ะแม่
เออ เว้าข้อยก็น้ำตาออกเนาะ จักสิว่าจั่งใด
แม่คะ อันแม่เห็นอีหล่าตั้งแต่มื้อแรกไปสมัครบ่
เห็นมื้อแรกเลย
เห็นคลิปมื้อแรกเลย
คลิปมื้อแรกเลย เพิ่นก็
มื้อนั้นมีความรู้สึกจั่งใด
อ๋อ ข้อยว่า ต้นน้อยๆ เสียงเพิ่น ข้อยว่าจั่งซี้เนาะเอาบ่น้อ
ค่ะ
เอาบ่น้อเนาะ เพิ่นสมัครอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็นัดไปเนาะ โอ้ย ก็เอา เออ เอา โอ้ ก็ว่าดีกว่าเฮาก็น่าสิมาร้องตลาดนัด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
เหลือต้นสาดเนาะ
ค่ะ
อัน บัดนี้ไปเห็นแต่เฒ่าพ่อใหญ่ไก่ เออ ไปตลาดนัดมื้ออังคารที่ผ่านมานั่น
จ้ะ
แม่ไปเห็นตั้งแต่พ่อใหญ่ไก่ก็เลยได้ให้เพิ่นอยู่ล่ะ ฮอกันหน้าก็ร้องดาวดาวดาวอยู่ผู้เดียวเนาะ ต้นเหลือต้นนั่นน่ะ
ก่อนหน้านี้แม่เคยเห็นบ่ว่าอยู่พายุนี่เคยเห็น
เห็น
แม่น เคยเห็นอีหล่าบ่
เคย
เคยเห็นอีหล่าอยู่
เคยจนได้ว่า อู้ อีนางนี่คือร้องเพลงม่วนเถาะเด็กน้อยๆ เออ
อ๋อ เคยเห็นอีหล่า
เออ ร้องเพลงม่วน คือบ่ไปหาสมัครร้องเพลงเนาะ เว้ากันกับลูกได้ไป ลูกพาไปเนาะ เว้ากันนะ มาเนาะ มาเฮือนก็เว้ากันได้ว่า
จ้ะ
อยู่บ้านใดเนาะ ยังบ่ทันฮู้บ้านเพิ่นเด้
ตอนนั้นบ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
เคยเอาติ๊บไปให้อีหล่าบ่คะ อยู่ตลาด เคยได้เอา
เคยให้อยู่ เคยไปให้อยู่ แต่ว่าให้เทื่อละ 20 เทื่อ 40 จังซี้นะ มื้อนั้นก็ให้พ่อไก่เพิ่น 20 บาท
จ้า
จ้า ก็น่าดอก ไปส่องเบิ่งมันบ่พอร้อย
ร่างกายเพื่อให้ปอดขยาย เข้าใจบ่
จ้ะ
เพราะว่าเสียงนี่มาจากปอด เราต้องขยายให้ปอดแข็งแรง
เขาต้องฮ้องไป เขาก็ต้อง
บ่แม่น เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง เนี่ย เฮ็ดแบบเนี้ย เห็นบ่ เนี่ย คือบ่ คือบ่
โอ้ เพิ่นสอน
คืออยู่
คือคนออกกำลังกาย
คือคุณเป็นอัมพาต
ว่า